สวัสดีครับ พบกับพี่บ่าวคือเก่านะครับ อัปเดต หญ้า napier อายุประมาณ สิบห้า วันนะ หลังปีใหม่นะครับ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หญ้าแปลงนี้เราเพิ่งตัดไปช่วง ก่อนปีใหม่นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก็บเกี่ยวเสร็จ แล้วก็ตัดตัดแต่งตอเสร็จนะครับ แล้วก็เพิ่งเอาน้ำลงได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวให้ดูความ ความโตครับ การเจริญเติบโตอย่างดีมากเลย เขียวหมดแล้วครับ เนี่ย เพราะว่า น้ำเราถึงเนาะ ความชื้นถึงน้ำถึง ลำต้นเขียว เขียวดีมาก โตไวมาก แปลงนี้ ยี่สิบ ไร่นะครับ พาชมระบบท่อเป็นระบบท่อ พี อี เหมือนเดิมครับ ใส่วาล์วควบคุม เดิม จะเห็นได้ว่าทุกร่องจะมีน้ำขังตลอด เขาจะดูดน้ำได้ดี จะเขียวดีนะครับ สบายสบาย ตอนนี้ ตอนนี้น้ำ น่าจะไปถึง ถึงสักกลางๆแปลงแล้วล่ะนะครับ เปิดอีกประมาณสักสามวันก็น่าจะ ก็น่าจะสุด สุดท้ายแปลง โอเคเลย นี่ ช่ำๆเลยครับ ถ้าเป็นอ้อยก็คงจะดีนะครับ แต่นี่เป็นหญ้า napier เนาะ แต่พูดถึงหลักการ หลักการปลูกอะไรเหมือนกันกับอ้อยทุกอย่างเลย หลักการให้น้ำการปลูกนะครับ การเก็บเกี่ยวก็ใช้รถเครื่องจักรเหมือนกัน หรือว่าจะใช้คนตัดก็ได้นะ เป็นปีที่สอง เป็นขอบที่สี่นะครับ แปลงนี้ปีที่สองละ เป็นขอบที่สี่นะครับ เพราะปีนึงมันได้สามขอบ สามขอบนะครับ ครับ น้ำน้ำฉ่ำๆ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ